สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้ครับมื้อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้านหรือว่ารถขนพาลูกพาหลานไปโรงเรียนเนาะครับนี่เป็นรถเก๋งคันสไตล์มินิมินิเกียร์ออโต้ครับเป็นรุ่นประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าอีกครับสำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถเก๋งเอามื้อนี้ครับช่องแอ๋วนุแฟนเพจนำมาฝากมาต้อนในราคาพิเศษนะครับ เอาตามเบิ่งครับผม นี่นี่นี่ครับนี่ สีเทาแลมโบ นี่เฮ็ดสีใหม่เต็มระบบครับสำหรับรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าเนาะครับนี่ปี 2539 นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 39 แต่ว่าทะเบียนเพิ่นนี่ปี 69 นะครับนี่ 9 พฤษภาคม 2569 ครับทะเบียนเพิ่นหล่นๆเลย นี่ครับนี่ดอกยางใหม่ใช้งานได้อีกนานครับ ใช้งานได้อีกนานๆเลย เอาเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายให้เบิ่งกันสะก่อน ซุ้มล้อแห้งๆครับบ่มีหยดมีเยิ้มนี่ครับให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาพร้อมกับดอกยางใหม่ๆนี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันใกล้ๆชมกันไปจ้อๆนี่ครับนี่เอาให้เบิ่งกันสะก่อนชมกันไปกับสีเสนอว่าสีเทาเนาะนี่เฮ็ดมาใหม่ครับนี่นี่นะครับ ภายในเกียร์ออโต้ครับพวงมาลัยพาวเวอร์เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มีคราบนิดหน่อยครับ แต่ว่าบ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบนะครับนี่เอาภายในสะอาดนะครับภายในมีรอยเจิมบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ใช้งานได้ครับนี่มีเทปซีดีให้พร้อมแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้นะครับนี่ครับเอาเมื่อนี้ครับในทางช่องแอ๋วนุแฟนเพจมาฝากมาต้อน รถเก็บสีเต็มระบบครับรถเคยเฮ็ดสีมาเรียบร้อย ตามเม็ดองเม็ดอากตามขอบประตู นี่ครับนี่บ่มีว่าถืกร้อยถืกชนถืกต่ำมาเด้อแต่ว่าเฮ็ดสีใหม่ให้น่าดู เก็บสีใหม่ให้น่าชมนี่นะครับสำหรับรถคันนี้เอาขายกับบ่แพงครับบอกกันสะก่อนครับ ในราคาเพียง 39,000 บาทนะครับ เบิ่งดอกยางครับบ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังอีกนะครับนี่เอาไปพร้อมใช้กันเลยแอร์เย็นนี่ครับประตูไม่หย่อน ประตูบ่หย่อนเด้อกรึบกรึบนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับด้านข้างประตูด้านหลังนี่ครับนี่ แสดงว่ารถคันนี้นี่บ่เคยถูกชนมานะครับนี่ ตรงนี้คือร่องเดิมนะครับ ไม่เคยถูกชนถูกตำข้างมา แต่ว่าเฮ็ดสีให้น่าเบิงเก็บสีให้น่าชมนะครับ ประตูไม่หย่อนกรึบกรึบกันเลยครับนี่เอายางรอบคันให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันสักก่อนเดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายให้เบิ่งพร้อม ครับนี่สำหรับรถเก๋งคันนี้เนาะ สวยๆเลยครับฟืนไฟออกทุกจุดแลนทางไกลได้ เพราะว่าแอลนุแฟนเพจนี่ลองมาแล้วครับ ทดสอบมาแล้วเอาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูก่อน เปิดกระโปรงให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับนี่ภายในครับนี่เอาน่าดูพอใช้นะครับ ถือว่าสวยพอใช้ในระดับหนึ่งนี่ครับนี่ ปึ๊บ หนาว นี่ครับฝาท้ายเพิ่นเปิดให้เบิ่งแล้วครับเดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมๆยางอะไหล่มีนะครับ นี่ครับล้ออะไหล่มีนะครับ มีล้ออะไหล่เดิมๆนี่ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันพร้อมครับด้านท้ายนี่มีร่องคือเก่าครับมงบอกว่าท้ายเดิมนะครับ ท้ายไม่เคยชนมานี่ท้ายเดิมนะครับ สีเดิมๆ ท้ายเดิมนี่ครับนี่ไม่เคยชนมานี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมๆกันเด้อสำหรับรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่า ออโต้นะครับ ตัวนี้ออโต้ไฟออกทุกจุดครับเก็บมาเรียบร้อย นี่ติดฟิล์มให้พร้อมนะครับหลังคาสวย น้ำบ่หยดบ่ซึมครับนี่ทุกอย่างดีนะครับ เปิดประตูให้เบิ่งพร้อม นี่ร่องรอยเพิ่นครับนี่เดิมๆเลยครับนี่ของรถเก๋งนี่บอกเลยว่ารถคันนี้เดิมๆครับนี่เบาะก็เดิมครับคาบก็คาบเดิมๆ <coughs> นี่นะครับเอาทางด้านหลังเก๋งก็โอเคนะครับฟืนไฟออกมาเปิดให้เบิ่งก่อนอันนี้ไฟออกนะครับ ไฟหลังคาออกนะครับนี่เอาท่านที่มองหารถเก๋งใส่งานบ่ต้องเอาไปซ่อมไปแซมครับเกียร์ออโต้ครับง่ายๆสไตล์นี่ครับนี่มีแต่เบรกกับคันเร่งนี่ครับในด้านขวามือประตูเด้ออาจจะมีตำหนิตรงแผ่นนี่จักหน่อยครับกระจกนี่ขึ้นนี่ครับฝั่งขวามือจะขึ้นตรงนี้เอาเดี๋ยวติดให้เบิ่งก่อนครับนี่ครับ แอร์เย็นนะครับ นะฮะเชียงชึ่งเดียว ครับชึ่งเดียวชึ่งเดียว นี่ครับมีแอร์เย็นๆเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเกียร์ออโต้เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ เปิดฝากระโปรงของเครื่องให้เบิ่งพร้อมครับชมเบิ่งก่อน ปิดประตู ครับนี่ อันนี้คือคู่มือเพิ่นนะครับ เอกสารพร้อมโอนอันนี้ไว้ก่อนครับจดทะเบียนปี 2539เอาเอกสารไว้ในรถเรียบร้อยครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขับเบิงสิ่งเบิงสีสวยครับ สีสวยทั้งคัน อันนี้คือเปิดแอร์ไว้เด้อ นะครับเอาเบิ่งความนิ่งของเครื่องเพิ่นขออนุญาตครับผม ขออนุญาตนะ เบิ่งหิมใต้ตะเข็บครับผมนี่ รถคันนี้ครับนี่สติกเกอร์แผ่นเพจยังคือเก่า เลขครับนี่เลขตัวถังยังคือเดิมนี่ นี่ครับนี่ทางฝั่งขวามือนี่ บอกนี่ครับเอาชมเบิ่งก่อนครับตะคงตะเข็บหน้านี่บอกเลยว่าไม่เคยชนมาแน่แน่นอนตัวนี้บ่เคยชนหน้ามาเด้อคานเดิมๆครับ คานเดิมๆน้ำบ่ดันบ่ไอ ครับเบิ่งครับควันบ่ นี่นะครับ อันนี้ไม่ควันนะครับไม่ควันใช้งานได้อีกยาวๆเครื่องนิ่งมากเลย นะเครื่องยนต์นิ่งมากครับผม หมอน้ำบ่กล้าเปิด <laughs> น้ำบ่ดันครับควันบ่ไอแน่นอนครับบอกไว้ก่อนวารันตีได้เลยสำหรับท่านที่มองหารถเก๋งใส่งานหารถเก๋ง สักคันที่ว่าสภาพพร้อมฝากระโปรงลงแล้วครับนี่ เสียงพัดลมดังดี แอร์เย็น ครับผม เอานั่งทางในเงียบกริบ นี่โอ้มาเย็นเถอะเนาะ เย็นมีแห้งครับนี่ นี่นะครับ เอกสารพร้อมโอน ถ้าเรียนเบิ่งก่อนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ เกียร์ P เข้าสวยครับนี่เกียร์ R เกียร์ R เข้าได้ปกตินะครับ เกียร์ PN โอเคไฟขึ้นนะครับไฟขึ้น เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ D ก็ขึ้นนะครับ นี่ D2 D2 แล้วก็ L นี่ครับ เกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับไปได้ทุกเกียร์ ครับ นี่ครับนี่ฟืนไฟออกทุกจุดบอกไว้ก่อนครับเทปซีดีมีนะครับเพลงก็มีครับแอร์เย็นอ้าวเบาะบ่มีเบาะขาดนะครับเบาะไม่ขาดตัวนี้เบาะบ่ขาดเด้อเอาพาท่านผู้ชมแล่นเล่นจักหน่อย ครับเปิด อันนี้เข็มน้ำมันขึ้นปกติไฟเกียร์ขึ้นปกติครับแต่ว่าเข็มวัดรอบบ่ขึ้นนะครับแต่ว่าเข็มไม่ขึ้นปกติครับผมสำหรับรถเก๋งคันนี้เด้อ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน แอลนุแฟนเพจ นี่ช่องนี้วารันตีได้ว่าคุณภาพดีแท้แน่นอนบ่ได้ซื้อไปสอบนะครับสำหรับท่านที่หารถส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเบรกดี นะพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ แบบนี้ ไปได้นะครับปกติวิ่งได้ใช้งานปกติเลย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมแลนก่อนครับนี่ เบิ่งว่าเข็มไม้เพิ่นขึ้นแบบไหน นี่นะครับ ไป นี่นะครับเข็มไมล์ขึ้นอยู่นะครับเข็มไมล์นี่ นี่ครับตอนนี้ พาวนเบิง สำหรับท่านที่สนใจกริงกลางขึ้นมาได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ ราคานี่บอกเลยว่าเอกสารพร้อมโอนครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษี69ครับบ่ต้องเอาไปหยังเฮ็ดหยังอีกครับนี่ใส่งานเติมน้ำมันอย่างเดียวเลย <laughs> เอาว่าแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ สิได้หารถเก๋งรถกระบะรถกาค่า ถูกๆพ่อฟังครับมาให้ท่านได้พิจารณากัน แล้วขอบคุณครับ